ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เห็นถึงความสำคัญเพราะว่า พี่ๆหรือว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้เป็นคนที่เจอก่อนแพทย์อยู่แล้วเพราะว่าเหตุเกิดมักจะเกิดนอกโรงพยาบาลไม่ได้เกิดในโรงพยาบาลนะครับเราเหมือนทำงานร่วมกันแล้วก็วันนี้สิ่งที่ทางโรงพยาบาลเตรียมมาก็คือทางวิทยากรที่มีความชำนาญจริงๆแล้วก็คิดว่าได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่า ในส่วนตัวผมเนี่ยก่อนที่จะมาทำบริหารเนี่ยผมอยู่ห้องฉุกเฉิน เจอคนไข้ฉุกเฉินเยอะแล้วก็คนที่นำส่งเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้านหรือตำรวจ นะครับถ้าเกิดว่าได้ช่วยเหลือเบื้องต้นในที่เกิดเหตุได้อย่างถูกต้องเนี่ยเวลาส่งมาถึงมือแพทย์ห้องฉุกเฉินแล้วเนี่ยเราทำงานต่อกันได้เลยโอกาสที่คนไข้จะฟื้นชีวิตขึ้นมาก็สูงขึ้น
รู้นะครับและที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆในยุคปัจจุบันนะครับหลายคนนะครับที่เคยประสบเหตุนะครับกลัวนะครับไม่รู้จะช่วยเหลืออย่างไรหรือบางคนเคยฝึกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าตนเองทำถูกต้องหรือไม่นะครับวันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกก็ถือว่าเราได้มาเรียนรู้นะครับส่วนคนที่เคยฝึกมาแล้วนะครับก็ได้มาทบทวน อาการฝึกนะครับเมื่อเรานะครับได้ปฏิบัติจนเกิดความชำนาญหรือเชี่ยวชาญ
ปั๊มน้ำที่มีระบบไฟฟ้าควบคุมถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดระบบไฟฟ้าอ่อนหรือไฟฟ้าลัดวงจรหัวใจไม่สามารถบีบตัวได้ดีหรือไม่สามารถบีบตัวได้เลยนะเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยจะเข้าไป spark เหมือนเหมือนเราเวลาเรา spark
ดูวิธีการ
ในหนังอะค่ะที่ใช้ในทางการแพทย์เมื่อเอาแผ่นสองอันมาติดหน้าอกแล้วก็เด้งขึ้นเหมือนที่เราดูในหนังอันนี้ค่ะก็คือเครื่องแบบนั้นแต่ว่าเขาได้ดีไซน์มาแล้วนะคะได้ออกแบบมาแล้วให้เหมาะกับประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้โดย เขาจะมีการระบบควบคุมระดับไฟฟ้าที่เข้าสู่กระแส
นะครับและที่สำคัญก็คือ มีความรู้สึกว่าตนเอง รู้สึกดีใจนะครับที่โครงการในวันนี้นะครับได้เกิดขึ้นและต้องการมุ่งหวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องการช่วยการฟื้นชีพพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับภาคประชาชนหรือข้าราชการตำรวจของเรา ไม่ว่าจะเป็นตำรวจบ้านหรือเจ้าหน้าที่สายตรวจจราจรสืบสวนหรือใครก็แล้วแต่นะครับในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่า โอกาสที่จะประสบเหตุนะครับเจอบุคคลนะครับหมดสติแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยเขานะครับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทสามนะครับซึ่ง
ออกแรงกดแต่ว่าต้องเป็นจังหวะนะคะเขาจะนับหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สองสาม